สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะกลับมาพ้อกันกับมีเรื่องเล่าดีๆสิมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะฉวีวรรณก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปในช่องฉวีวรรณปันสุขเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะ มีเรื่องเล่าดีๆ อยากมาแชร์มาเล่าสู่ทุกคนที่กำลังสนใจอยากเปิดร้านขายของชำได้ฮู้ข้อมูลเนาะค่ะ คือการค้าการขายแบบร้านน้อยๆเป็นร้านโชห่วยน้อยๆเนาะค่ะ หัวใจสำคัญของการค้าการขายสามารถยังอยู่ได้ต่อไปจังซี่เนาะค่ะก็คือฉวีวรรณก็เปิดร้านมาเข้าปีที่สี่เนาะค่ะก็เอามาเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะค่ะ หัวใจสำคัญเนาะค่ะของการค้าการขายร้านขายของชำแบบร้านของเฮาที่เฮาจัดการเองทุกอย่างเนาะค่ะให้สามารถยังอยู่ได้ อยู่ต่อไปได้สู้กับร้าน คู่แข่งที่เป็นร้านใหญ่กว่าหยังก็แล้วแต่ได้เนาะค่ะฉวีวรรณคิดว่ามันมีสามหัวข้อหลักๆก็คือหัวข้อที่หนึ่งเนาะค่ะก็เรื่องของ สินค้าเนาะค่ะที่สองก็เป็นเรื่องของการบริการข้อที่สามก็สิเป็นเรื่องที่การที่เฮาต้องแบบฮู้จักแล้วก็เข้าใจลูกค้าหลักๆของเฮาอีหลีนะคะ เดี๋ยวเป็นจังไดฉวีวรรณก็เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ข้อที่หนึ่งเนาะค่ะสินค้านะคะสินค้าของเฮาเนาะค่ะต้องมีคุณภาพค่ะ ต้องสดใหม่สะอาดอยู่เสมอแล้วก็ บ่สินค้าบ่หมดอายุเนาะค่ะเฮาต้องหมั่นตรวจหมั่นเช็คสินค้าของเฮาเนาะค่ะแล้วก็อย่าสต็อกสินค้าหลายเนาะค่ะเพื่อให้สินค้ามันสดใหม่อยู่ตลอดเนาะค่ะ แล้วก็ การจัดเรียงจัดวางสินค้าเนาะค่ะก็ให้สินค้าเฮาสะอาดอย่ามีฝุ่นเนาะค่ะคือถ้าเฮา จัดร้านเป็นระเบียบเรียบร้อยวางสินค้าให้เป็นหมวดหมู่แล้วก็สะอาดสะอ้าน เหลียวเบิ่งกะ งามตาเนาะค่ะแล้วก็ติดราคาให้ชัดเจนทุกสินค้าเนาะค่ะเวลาลูกค้าเขาไปเลือกชมเลือกซื้อก็สิได้ตัดสินใจเองได้ง่ายๆเฮาบ่ต้องคอยไปบอกลูกค้าว่าสินค้าตัวนั้นราคาเท่าใดเท่าใดเพื่อบ่ให้ลูกค้าเสียเวลาจังซี่เนาะค่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อแรกที่ฉวีวรรณคิดว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของร้านค้า น้อยๆเฮาที่สามารถที่สิอยู่ได้ในปัจจุบันเนาะค่ะกะ ข้อที่สองเนาะค่ะกะสำคัญคือกันค่ะเรื่องของการบริการเนาะค่ะการบริการก็เป็นหัวใจสำคัญของ การขายเนาะค่ะก็คือ เฮาต้องบริการให้ดีที่สุดที่เฮาเฮ็ดได้นะคะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองกับลูกค้าเนาะค่ะลูกค้าที่เป็นลูกค้าหลักๆลูกค้าประจำของเฮาเนาะค่ะมาร้านก็ทักทายการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจังซี่เนาะค่ะ ห้ามหงุดหงิดใส่ลูกค้าเนาะค่ะบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นให้เฮาใจเย็นๆค่อยๆอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเนาะค่ะนึกถึงใจเขาใจเราเนาะค่ะถ้าเฮ็ดได้ก็เอ่อ ลูกค้าก็สิกลับมาหาเฮาเนาะค่ะข้อที่สามเนาะค่ะก็เป็นข้อสำคัญคือกันค่ะคือเฮาต้องพยายามศึกษาทำความรู้จักแล้วก็ให้เข้าใจลูกค้ากลุ่มหลักๆในเอ่อละแวกร้านค้าของเฮาเนาะค่ะคือเข้าใจว่าวิถีชีวิตของชุมชนบ้านเฮานะคะใช้ชีวิตแบบใดมักซื้อสินค้าแบบใดต้องการใช้สินค้าแบบใดเนาะค่ะถ้าเฮาเข้าใจลูกค้าหลักๆของเฮาแล้วนะคะเฮาก็สิหาเลือกซื้อสินค้ามาขายเอ่อเลือกมาขายได้ตรงใจกับลูกค้าของเฮาที่ต้องการเนาะค่ะจังใดมันก็สิเฮ็ดให้ขายสินค้าได้เนาะค่ะแล้วก็เสริมอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเอ่อสินค้าเนาะค่ะเฮาแบบ พยายามแบบสร้างความแตกต่างเนาะค่ะแล้วก็ให้มันตรงใจกับลูกค้าที่อยู่ละแวกร้านเฮาเนาะค่ะสามข้อหลักๆฉวีวรรณคิดว่าถ้าเฮ็ดได้นะคะร้านของเฮาไปรอดแน่นอนค่ะ กะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าวดีๆมาแชร์มาเล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะค่ะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แน่เด้อค่ะมีเรื่องเล่าวดีๆก็สินำมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ